และท่านอันมูนาวีรอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านได้กล่าวว่าดังนั้นสัญญาณวันสิ้นโลกแบ่งออกเป็น3ประเภทในแง่ของการพิจารณาว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ถูกยกย่องหรือเป็นสิ่งที่ถูกตำหนิประการที่1สัญญาณวันสิ้นโลกที่ถูกตำหนิจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทิ้งและออกห่างจากสิ่งเหล่านั้นเช่นการแพร่สะพัดของการผิดประเวณีเกลื่อนในสังคมและการกินดอกเบี้ยและเสียงดนตรีต่างๆประการที่2สัญญาณวันสิ้นโลกที่เป็นสิ่งที่ถูกยกย่องเช่นการแพร่สะพัดของศาสนาอิสลามและการปราชัยเหนืออาณาจักรเปอร์เซียและอาณาจักรโรมในประเภทที่3อาลามาตุลลาตูซัฟบิมัตฮินวะซัมมินสัญญาณวันสิ้นโลกที่ไม่ได้หมายถึงการชื่นชมหรือการตำหนิเช่นการแยกของดวงจันทร์วะตุลูอิชชัมส์มินมักริบิฮาเช่นการโผล่ของดวงอาทิตย์จากทิศตะวันตกของมันและอื่นๆอีกมากมายวัลลอฮุอะลัม